กูแม่งอยู่
กูตัด
โหลไม่เอาละไอ้เหี้ยควาน
เอ่อ
ลูกสองเลยกัน
เอ่อโอ้โอ้แหลกแหลกแหลก กูตัดคลิปไปเลยแล้วกัน ลงหลายๆ part จะได้ดูต่อเนื่อง เขาเรียกว่าต่อเนื่องหรือตัดเนี่ย มันจะกลัวแล้วก็เปิดไปเลยเนี่ยโอ้ โห
All right, you guys ready?
อืม
โอ้โหใครยิงกูมึงยิงกูใช่ไหมไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เพื่อนกูชอบยิงกูไอ้เหี้ย
Great. Zombies in hazmat.
อือ เยอะไม่สน วิน ดาราแม่งนอนตายเต็มเลย
เป็นเหี้ยอะไร
เป็นบี้ ซอมบี้ ไฟเดอร์ ไปไปไปเอางงงงอื่นอื่นเอาอื่นผีอื่น
โอ้ระเบิดระเบิด
Use these pills.
โอ้เกิดเป็นโกโก้ครันช์นะ เฮ้ย Charger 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 เอา fail เพื่อน fail มึง fail มึง fail มึง ต่อยแรงจังไหมล่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาน้อง ยังไม่ตายเหรอ จ็อกกี้ไหนวะ
โอ้จอกจอก
เอานอนนอน ทำไมรู้สึก ตัวกูมันกระเพก ดีนะไม่มีวิท
วิสเลเยอร์
เออ เอาไม่ใช่ละ
<laughs> เล่นกับคุยเนี่ย โอ้
In here.
ไอ้ <laughs> กูงงทำไมเดินไม่ได้ ข้างหลังมึงอ่ะ
Ah.
อืม
Weapons over here.
Weapon over here
อ้าวเฮ้ย
Down here.
ทำหน้าคุยอะไรทำหน้า
ปุ้ม
คุย
ขึ้นมาขึ้นมาน้อง ปุ้ม
หน้าตามันก็กวนตีนดีนะดูเป็น
ก็อันนะ
ดู friendly ดิ
friendly ใคร friendly นะ
ไอ้อ้วนอ้วนอ่ะ
นะแล้วก็บ่นว่าไม่เล่น วินรับตีนดิ
อือ อ้ารับตีนอ้า โอ้นอน
โหเยอะ เยอะเหลือเกิน
That's a shotgun.
เฮดช็อต
เอจาด วินแทงแทงแทงข้างหลังแทง แทงวิน วิน แทง แทง
ไหนล่ะ
นี่ไง เฮ้ย มึงไม่ดูแทงกูเลยอ่ะ เอ้ยอ้วนโดนอ้วนโดน เฮ้ยลุงช็อกโกแลตกู ลุงช็อกโกแลต
Fucking guys!
อืม
Bile jar here.
ลุงช็อกโกแลต หวานแล้วเว้ย
ซ่าเหรอซ่า
เอาเฮียกูฟันต้นไม้ไอ้สัตว์
หลังประตูมีอะไรเปล่า
เฮ้ยเฮียนี่แรงกว่าปะวะ
โอ้โห <laughs> พลังการทำลายล้างสูง
มันแล้วกู
มีซามูไรตรงเนี้ยของโปรดมึง โด
Oh, I like this.
เฮีย
โด โด ได้ปืนแล้วเว้ย
กูเป็นวิถีสมุไรเฮียจำได้ว่าตรงนี้มันต้องมีอีกไม่ใช่เหรอ
มีอะไรวะ
ผีแบบมากัน
ไม่รู้อะ
กูมาแล้ว
ไอ้วินถอยมา ตูม
ว้า
ตูม ตูม ตูมไฟไหม้
Cricket bat here.
ไป
ว้าวไม่น่ามาก่อนเลย
นี่ไงเป็นไงล่ะ วิน วินครับ ท่าไม่ดีแล้ว
โอ้ยอ้าย
อ้าวหาย
วิทมีวิทด้วยกูได้ยินเสียงร้อง
ไหนวิทวะ เจอแต่สโมก แต่กูได้ยินเสียงวิทแต่หาวิทไม่เจอ วิน วินครับ
ฮะ
ฝากลูกเมียข้าด้วย ข้าจะไป กำราบวิทเอง แต่ปัญหาคือมันอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ฝากลูกเมียข้าด้วย ถอยไปซอมบี้ยิงมัน
ไม่เอา
มันมาแล้ว
มาแล้วอย่ามาหากู
มันมาแล้ว
My bad, my bad.
มันวิ่งมาหากูแล้ว ไอ้วิทน้อย
อะไรโด
อือ อ้าวงงงงงงทางเลยมึงงงทางเลยมึง ไม่ได้แดกกูหรอก
อะไร โอ้เอื้อ เอื้อ
อุ้ย
เอื้อ
ตบกูเหรอ
อะไรแม่งมันชิบหาย
เราคือวิถีซามูไร
เอื้ออ้าวเฮียฟันไม่โดน
อืม มี นี่กูเป็นพล sniper
I'm gonna try this scope out.
อ่า
Pills here.
มี ยาแดกยาเก็บยาโอเค
Oh yeah.
เก็บเอา อืม อืม เอ๊ะอะไรข้าง
Jumper!
ๆมีตัวตนไหมเนี่ย
I'm reloading. Jump onto the truck.
ลอง Boomer นะ
Blasting things!
ดิฉันสัมผัสได้ว่ามี
Reloading!
Boomer แถวนี้
Fire coming!
นั่นไง
Guy.
ไอ้เหี้ยไม่ผีซิกแซกโอ้โหไอ้เชี่ยกูลืมกูลืมไปว่าถือ grenade launcher อยู่แล้วมาเอา sniper ทำไมวะเนี่ยโอ้เหนื่อยหน่ายกับชีวิต
Reloading!
วินกูพลาดครั้งใหญ่เหรอกูจะทิ้ง grenade launcher ทำไมวะ
We're heading the right way.
Pills!
Reloading.
Leaper!
โว้
Come on, girl. I thought we were closer than that.
ว้าว Boomer ตกใจเลย
โอ้โหกระสุนหมดอะไรจะโชคดีขนาดนี้จ้าจ้าอ้วนเหรอ
โอ้โหแล้วมันลุมกูข้างหลังเลยนะ
ไอ้
อ่าโอ้ย
อืม
We can get up here.
ตุ้มเผาไส้
I'm a reload.
อืมไม่มีอะไรเก็บ
กูหาหน้าตัวเองตอนเล่นนะ
Reloading.
Ninja sword here.
อืม
น่ากลัวตีแน่กูว่าไม่เห็นมีอะไรเลย
แถวนี้แม่งอันตรายรอบที่แล้วมาแม่ง Charger วิ่งตัดหน้าเลยนำมาเลยฮะเสียงเสียงท่าไม่ดีโอ้โห
โว้แทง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 
ไปแล้ว
เออวิ่งมาหากูแล้ว
อุ้ยเพลงจะฟังเพลงดู
โอ้โหเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 แบงกระแรงเอารีบตายไปไหนเนี่ยอ้ว
โอ้ย
อ้าโอ้ยบินบินโอ้ไฟไหม้ไฟไหม้
โอ้ยเหี้ยดับไฟเร็ว
ไปไปไปเดินกูบอกแล้วรู้สึกไม่ดีเสียงมันแปลกๆ
ตัวใหญ่จังเดี๋ยวไปศึกษาแบบ
อืม
ตัวใหญ่มากอะ
ตัวใหญ่มากมันเกิดมันเกิดขึ้นไวมาก
ไปรีบเกินไปปะ
อืมที่ซามูไรซามูไรนานิอากิระคิมิเวระอิเกะอ่าเดี๋ยวช่วยกู ไอ้ช็อกโกแลตอยู่
Candy store for adults.
Stop. Stand still, or I'm gonna mess this shit.
เฮ้ย ชาลีกันลง นี่บิล ลี่บงก้า
You gotta quit moving so I can
Ammo here.
เอ้ยนี่แหละที่กูต้องการ
heal you.
All good now.
Grabbing first aid.
เอายายาไปบอมมาเสร็จกูหมดอ่ะ วินไม่เอาเนี่ยเหรอ
เอาแล้วเอาแล้วหยิบแล้ว
ยายายามาถึงยา นี่ลูกซองในตำนาน
It's all right, sir. We'll go get you your snacks, but you better not try to weasel out of this.
กูใช้ลูกซองกูจำเป็นต้อง ใช้เลเซอร์ มืดจุงเบย เตรียมตัวเข้านะเพื่อน รอกูด้วย มึงเข้าไม่รอกูเลย ไปวิ่งตรงไปตรงไปตรงไป ไปเร็ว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  หยิบโค้ก
มาแล้วมาแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปส่งโค้กให้มวยไปแล้วไปแล้ว
เฮือ
ปาระเบิดไปแล้ว
เฮือ
คว้าระเบิดไปแล้วไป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  go go
ว้า
move
ยแม่อ้า โจกมาโจกกา
ฮะ เฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้เอ้ยตบ
โจกกลางโจกกลาง
ตบตบ
เอ้ย
ถอยไป เฮ้ยเฮ้ยชัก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  วิน cover me cover me
โอ้รอรอรอ
cover me อ้า
เฮ้ยอย่าเพิ่งตาย
มาช่วยดิฉันไม่อยากให้กูตาย
เอื้อเอื้อเอื้ออยู่ไหนเนี่ยเออโอ้ยช่วยกูก่อน
โอ้ อย่ามากระทืบกู
โอ้ เอ้ยบอลบอลบอลช่วยกูที
อย่ามาทะลึ่งกับกูนะ
โอ้โหแม่งเตะกูอย่างลูกบอลเลยสัตว์เอ้ย
เออ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินยากินยา แตกยาอยู่
เออ
อยู่ไหนเพื่อน
Let's go.
อดทนไว้
โอ้ย
Reloading here.
โอ้โห
หิวก่อนหิวก่อน
มันเยอะมาก
อีอี
มันมีเยอะมาก
หิวครับ
วิ
อ๋อ
จะตายแล้วโอ้
เฮ้ยอย่าเพิ่งหิวอยู่
อ๋อ
ลึก
มารับตีแดงกูทีโอ้ยโดนเด็กโดนเด็กแม่ออกมาก่อนออก
อย่าเพิ่งตายแป๊บนึง
ออก เร็วเร็ว
อย่าเพิ่งมานี่ก่อน
ไอ้สโมก
Shooting me.
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวก่อนฮิวก่อน
Healing.
อ๋อ จะเต็มอยู่แล้วอีดอก โอ้โหหน้าหน้ามืดตาลายแมลงกัดต่อย
เออ
วิน
เออ
Dropping a pipe bomb.
มีทางรอดแล้ว ไฟนะโฮสโมกสโมก
Hey, I have something for you.
โคบมีโคบมี วินวินอ่ะ ไปเร็ว
Oh, yeah, that's what I'm talking about.
รีบส่งโคก แล้วขวางกูตั้งหนาเนี่ย
โอ้ยเฮีย
ออกไป cover me cover me ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ออกไป ไอ้หนู
โอ้
Stop shooting me!
จะมาขอลายเซ็นพี่
โอ้ โอ้
ส่งโค้ก
โอ้ย
ส่งโค้ก เดี๋ยวส่งโค้กให้มวยก่อน ส่งโค้ก ส่งโค้กอยู่ ถอยไปดิ ไม่ไหวแล้ว กูไม่มีโค้ก ไม่มีภาระแล้ว ไม่มีภาระแล้วไป
Barrier's down. Get to the mall.
ไปเร็ว
Oh, okay, I cannot believe that you just shot me.
โอ้ยเลือดก็เป็น
โอ้ยห่าเอ้ยแทงกูอยู่นั่นแหละ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว จะรอดแล้วจะรอดแล้ว
Cover me, please.
วันนี้เราต้องกลับไปหาลูกเมียของเราให้ได้
โอ้ยเหี้ยเลือดกูเอ้ยกระสุนกูก็จะหมดละ
มันจะพักเอ้ย ระวัง Boomer นะ
Great, we're heading the right way to the mall. Oh, there's a fat guy.
อืม ระเบิดไป
Yeah, got him.
ยัด ยัด ยัด
Reloading.
ยัด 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 Hunter Hunter
Get that thing from him.
ออกไป อืม อืม
ว้า
ฮัลโหล อืม
Spitter Spitter Spitter
ช่างมัน ไม่แคร์
Incoming!
เย้
อืม
Pipe bomb.
โด โด
Incendiary ammo here.
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เข้า safe house เข้า safe house อืม
วิ่งกระเพกสัตว์ละมึงอะ
โอ้โห ดูเลือดกูสิ แม่ โดน smoke ลากกว่าจะมาช่วยกัน
Reload.
อ่ะ เคลียร์ทาง
Grenade!
ไม่ค่อยจะเปลืองเท่าไหร่เลย อ้า
I'm getting my ass beat!
ทำไมยิงมันไม่ตายวะ
Well, we made it. Let's hope there's still somebody here.
นึกว่าจะรอดแล้วนะ
Everybody inside.
อืม ผิด <laughs> แม่งไม่ มาลุงลุงชาลีแน่
Shit, we are all right.
เย้ เราก็ผ่านไปอีกด่านแล้วนะครับ ทำไมมันฆ่าผีได้เยอะจังวะ กูว่านี่กูยิงเยอะแล้วนะ <laughs> ทำไมเราไม่ได้ยิงแท้งเลยดีกว่า เจอแล้วแม่งวิ่งเลย
สัตว์
ไอ้เหี้ยกูเสียดายปืนเนี่ย grenade อะ เสียดายมากอะแม่งลืมตัว
Who's watching? Tell me who's watching? Who's watching me?